หกปีที่รอคอย น้ำก็ท่วมอะไรก็ท่วม ฉันก็สู้ถมดินไม่ให้เธอน้ำท่วม ฉันทำทุกอย่างไม่ให้เธอตาย
อืม
วันนี้ฉันจะขอกินเธอหน่อยละกัน อืมแต่จะกินจะกรีดได้ไหมนี่
ไอ้โกรธเต้
อืม อืม กำลังมองหาผ้า
อย่ามาแต่เลย
อืม
แกมันผ้าผ้าหมอค่ะ
อืม
อ่า
แล้วเซิร์ฟมีผ้าคิดดูไหมมันมือแดงหมดแล้ว
มีสิเดี๋ยวนั่นแหละไม่บอกเด้
ขอเสื้อตัวเองเลยดีไหมโมโหแล้ว
ใจเย็นๆจ้า
ใจเย็นมาหกปีแล้วนะ หกปีที่รอคอย
โอ้กิโลนี้พี่หญิงว่า
สี่โล มันหนักที่ไหน
บัญจาซ้ำเนาะ
อืมซื้อเอาง่ายกว่า
จะได้รู้ไงว่าทุเรียนน้ำสุรินทร์กับภูเขาไฟมันเป็นยังไง เดี๋ยวฉันจะเอาช็อตเด็ดกัน
มันแฟบใช่ไหม
มาจ้าวันนี้นะคะทุเรียนสุรินทร์ค่ะ
ทุเรียนลูกแรกค่ะ ทุเรียนลูกแรกของเราปลูกมาหกปีแล้วค่ะ ปลูกมาหกปีแล้วค่ะนี่ค่ะ เพิ่งได้กินนะคะ ก็จะกรีดแจกกันกินตรงนี้ พ่อบอกเอาไปให้พ่อด้วยลูกหนึ่งได้เด้อ
พ่อบอกนะ
อ่า
แล้วพ่อยังไม่มาพ่ออยู่บ้าน
อยู่รออยู่ร้านจ้ะ
อ๋อ
เราจะได้กินไหม
ระวังบาดมือนะ ไม่ใช่มีดบาดนะ น้ำ
อืมมันหอมมาก
กินแล้ว
กินละ
อืม อืม
มันกลายกัดไหลอ่ะอีกว่า
ไม่มีค่ะตรงนี้ไม่มี
แต่ว่าทุบพอข่าวตัวเอง คนใหม่ของพ่อเลี้ยง ช่างใหม่ ตัวนี้มันแข็งกว่า
นี่มันจะออกแล้วนี่
ปะกดอะไรนะ
ทุเรียนหาย
อ่า อ่า
นี่ยาตัวนี้มันใหญ่แข็ง
มา อุ้ย อันนี้ดีกว่า อืม เนื้อดี อืม หอมมากนะเสิร์ช
อืม
ทุเรียนขี้ช้าง เราใส่ปุ๋ยขี้ช้าง สุดยอด
มันปะบันนีวละไอ้ใจ
เดี๋ยวเราเอาตูดออกก่อน อืม อืม มาละ
ได้แล้วก็เห็นละ
มาละมาละ เดี๋ยวทุกคน ไอ้ทุเรียนเราเปลือกหน้าหนาว่ะ
มีการมาวางให้
หนามาก
อืม เนื้อหนาแสดงว่าเนื้อดี ปลูกทุเรียนที่ร้านซื้อมานะไม่ตื่นเต้นเท่านี้เลยนะ พอมาปลูกทุเรียนตัวเองนะตื่นเต้นมากทุกคนดู ว้า
โอ
ว
้
สุกจากต้น อือทุกคน สุกจากต้นค่ะ อืมหอมหอมหอม
อาเจนเลยนะ
เจน เจนเลยฮะ
ไม่ได้แข็ง
อุ้ยเนื้อแก่
โอ
เลือกแข็งไหมลูก
แล้วเสิร์ฟกินดู
้
นาเสร็จกินเป็นคนแรกเนาะนาเสร็จเป็นคนปลูกคนรด
คนดูแล
อืมคนดูแลค่ะได้กินเป็นคนแรกเลยค่ะ
อืมอร่อยใช่ไหมคะ หอมหวานสุดยอดมากินสิคะลองดูมาแล้ว
อ
โย
ื
น่ะ
ม
สวัสดีค่ะมาเร็ว
อืม อืมอ่ะอาปาก
อืมอร่อย
อาปาก
อ่ะหนู
อืม
อ้ำ
ขอบคุณค่ะ
อืม หวานมัน
อร่อยจริงๆหญิงทานแล้วแช่นิดนึงว่าอร่อย
สุกมาหน่อย
อืมอาเจน
อืม
เออมันพูดละอืมบ้านโพดินก็มีทุเรียนอร่อยด้วย
อืม อืมใช่
ดีใจมากเลยปีหน้าเอาเยอะ
ดีใจมากเลย
แต่ปีปี
ไม่ต้องไปถึงเมืองเลยอยู่นี่ก็ได้
ๆแล้วถึงเมืองอยู่นี่ก็ได้อืม
ตอนแรกคิดว่าจะได้เยอะเห็นดอกมันเยอะเนาะยิงมาดูเนาะโอ้ยดอกเยอะพ่อปีนี้